มะระขี้นกสามรส มะระขี้นกเป็นผักพื้นบ้าน ขึ้นได้ทั่วๆไป ชอบเลื้อยทอดลำต้นเกาะตามที่ต่างๆ มีดอกสีเหลือง ผลจะมีสีเขียวเล็กๆ สั้นป้อม หัวแหลม ท้ายแหลม ผิวขรุขระ มีรสขมจัด ทั้งยังเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา สามารถทานรักษาโรคได้ และนำมาประกอบอาหารได้หลายรูปแบบ หรือจะนำมาแปรรูปเป็นมะระขี้นกสามรสก็อร่อยไม่แพ้กัน วิธีทำมะระขี้นกสามรส นำมะระขี้นกเลือกใช้ลูกที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป นำมาผ่าครึ่ง ใช้ไม้แคะเมล็ดออกให้หมด เสร็จแล้วนำไปแช่กับน้ำปูนใส แช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ1คืน เพื่อให้มะระขี้นกคลายความขม และให้มีความแข็งกรอบ นำมะระขี้นกขึ้นจากน้ำปูนใส ล้างน้ำปูนออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนำน้ำสะอาดใส่หม้อต้มให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว ใส่มะระขี้นกต้มทิ้งไว้สักครู่ แล้วตักขึ้นแช่ในน้ำที่เย็นจัดทันที นำมะระขี้นกผึ่งลมให้พอแห้ง นำน้ำตาลทรายขาวประมาณ1 กิโลกรัม ใส่หม้อต้มเคี่ยวให้เดือด จนเป็นน้ำเชื่อมพอเหนียว ยกลงจากเตา ตั้งทิ้งเอาไว้ให้เย็น จากนั้นนำมะระขี้นกใส่ในขวดโหล ใส่น้ำเชื่อมที่เย็นแล้วให้ท่วมเนื้อมะระ ปิดฝาขวดให้สนิท แช่ทิ้งไว้ประมาณ2 คืน เมื่อครบ2 คืนแล้วให้เปลี่ยนน้ำเชื่อม เติมน้ำเชื่อมใหม่ลงไป เพราะถ้าแช่ทิ้งเอาไว้เกิน2 คืน จะทำให้น้ำเชื่อมบูด ทำอย่างนี้ประมาณ2 สัปดาห์ ให้สังเกตโดยลองชิมดู และดูจากผิวของมะระขี้นกจะขึ้นเงา จากนั้นรินน้ำเชื่อมออก ทิ้งให้สะเด็ดน้ำ ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ แต่ถ้าจะให้ได้มะระขี้นกสามรส ก่อนที่จะยกหม้อลงจากเตา เพียงแต่ใส่น้ำมะนาว เกลือ ปล่อยทิ้งไว้ให้จนเย็น ก็เตรียมจำหน่ายได้